ข้ออะไรนะครับแล้วก็ลองไปดูซิว่ามันมีตัวเลือกที่มันตรงกับแบบที่เราเรียงเอาไว้หรือไม่นะครับข้อนี้นะฮะเดี๋ยวพี่เอ่อ บอกให้เลยแล้วกันนะครับข้อนี้ เอาข้อห้าขึ้นก่อนประเทศไทยเคยผลิตข้าวโพดได้มากที่สุดในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเออแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ นะฮะ แล้วก็ทำไมครับนอกจากจะผลิตได้มากแล้วมันต้องเป็นข้อความที่มา support หรือมาสนับสนุนกับไอ้ว่าผลิตได้มากใช่ไหมยิ่งผลิตได้มากก็ยิ่งน่าจะทำไมได้มาก ยิ่งผลิตได้มากก็น่าจะยิ่งขายได้มากถูกไหมฮะยิ่งผลิตได้มากก็จะยิ่งขายได้มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราก็ต้องไปพูดถึงเรื่องของการส่งออกจำหน่ายถูกไหมอ่าก็เป็นข้อห้านะฮะเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็เป็นเบอร์สองอ่าเบอร์สามก็เป็นระดับที่สองนะครับ ทำไมฮะ แต่ว่าเอาล่ะ จู่หัวแบบนี้รู้เลยว่าเดี๋ยวนี้เป็นไง น่าจะไม่น่าจะไม่ค่อยพอละเพราะอะไรปัจจุบันความต้องการในการใช้ข้าวโพดเป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์และอุตสาหกรรมอาหารอื่นเพิ่มมากขึ้น นะฮะพอเพิ่มมากขึ้นเป็นไงครับลำพังใช้ใช้ภายในประเทศก็แย่แล้วเนาะใช่ป่ะแล้วจะเอาที่ไหนเหลือไปส่งออกอีกอ่ะ เออเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือทำไมครับต้องต่อด้วยจึงแทบไม่ได้ส่งจำหน่ายต่างประเทศแต่ทำไมต้องนำเข้าปีละหลายแสนตันอ่ะยังอย่าเพิ่งดู choice นะน้องปิด choice ไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งดู choice นะฮะเราลองเรียงเองก่อนเป็นห้า สามอะไรครับสอง สี่ หนึ่งตรงกับตัวเลือกที่ สี่ถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อสิบเจ็ดตอบข้อสี่นั่นเองนะครับสิบเจ็ดตอบสี่นะครับ มาสิบแปด สิบเก้าครับมาเลยนะฮะ เรียงลำดับข้อความข้างต้นให้ถูกต้องนะครับข้อใดเป็นลำดับที่สามนะฮะเรียงลำดับข้อความข้างต้นถูกต้องข้อใดเป็นลำดับที่สาม อ่า ไหวไหม อ่าลองมาอ่านทั้งหมดดูก่อนนะลองมาอ่านทั้งหมดดูก่อนนะครับ อ่านถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคือน้องต้องเรียงเองถูกไหมน้องต้องอ่านผ่านๆดูก่อนว่ามันน่าจะเกี่ยวกับข้องกับเรื่องอะไรอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของแขนเทียมถูกไหม นะครับ โอเคพี่เอ่อขึ้นต้นด้วยข้อสามก่อนนักวิจัยหลายคนพยายามพัฒนากายอุปกรณ์นะฮะเช่นแขนเทียมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับเพราะอะไรทำไมต้องไปทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยก็แปลว่าของเก่ามันทำไมมันยังห่วยอยู่ถูกป่ะถ้าของเก่ามันดีอยู่แล้วจะไปพัฒนาให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำไมอ่ะอ่าก็ต้องบอกสิครับเพราะว่าเพราะว่าแขนเทียมรุ่นเดิมเนี่ยมีทำไมน้ำหนักมากเปราะบางไม่ทนทานแล้วก็มีไหมมีราคาสูงอีกเนาะ อ๋อ นะครับ ทีนี้เขาเลยบอกว่าล่าสุดฮะมันมีนักวิจัยชาวอิตาเลียนเนี่ยนะครับเขาไปออกแบบแขนเทียมชนิดใหม่มาโดยตั้งเซ็นเซอร์ที่ต่อสัญญาณไฟฟ้าจากสมองไปยังกล้ามเนื้อด้วยนะ นะครับ แขนเทียมนี้ทำไมพอมันมีการต่อไอเซนเซอร์ตรงนี้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะมันเลยทำให้ เราเอ่อคนที่ต้องต่อแขนเทียมเนี่ยคนที่พิการเนี่ยทำไมครับเขาสามารถที่จะหยิบจับสิ่งต่างได้คล่องแคล่วเป็นธรรมชาติมากขึ้นใช่ไหมเขาก็เลยเชื่อมั่นว่าเอาล่ะนะฮะไอแขนเทียมชนิดนี้แหละจะทำให้ผู้พิการสามารถใช้ประโยชน์นะฮะแล้วก็ดำรงชีวิตประจำวันได้ เหมือนจริงอย่างดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เรียงแบบไหนครับผม เรียงเป็น สาม ห้า อะไรครับสอง สี่แล้วก็หนึ่งใช่ไหมข้อที่เป็นลำดับที่สามคือข้ออะไรเลยครับคือข้อ โอ้ยโทษ ข้อลำดับที่สามคือข้อ สองโอเคไหมนะครับเนาะคือข้อสองครับสิบแปดนะฮะ สิบเก้าข้อใดเป็นจุดประสงค์ของผู้เขียนอ่าอะไรคือจุดประสงค์ผู้เขียนก็คือ คำว่าจุดประสงค์หมายความว่าอะไรครับจุดประสงค์คือเขียนเพื่ออะไรถูกป่ะ ถูกป่ะ คนเขียนเขียนทำไมอ่ะ เขาต้องการจะบอกอะไรหรอครับ เขาพูดใช่ไหมว่าแขนเทียมรุ่นเก่ามันไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้นะมันมีข้อจำกัดอยู่โน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายไปหมดถูกป่ะ ถูกไหม เออแล้วเขาก็นำเสนอแขนเทียมรุ่นใหม่ ที่เป็นแขนเทียมที่ดีอย่างโน้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย นะฮะเพราะฉะนั้นข้อสิบเก้าเราตอบเลยครับตอบข้อสี่เนาะเพราะว่าเขาเริ่มต้นด้วยการบอกข้อเสียของแขนเทียมรุ่นเก่าก่อนถูกไหมครับแล้วเขาก็ค่อยมาพูดเอ่อว่าเอ้ยมันมีแขนเทียมรุ่นใหม่นะที่มันเอ่อดีขึ้นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับเนาะข้อสิบเก้าก็เลยตอบข้อสี่นั่นเองนะครับ โอเค นะฮะ จริงๆพี่รู้สึกทึ่งนะแล้วก็แบบรู้สึกขอบคุณคนที่เขาเอ่อประดิษฐ์ไอ้พวกแบบอุปกรณ์แบบกายอุปกรณ์สำหรับคนที่เขาพิการลำบากอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่รู้สึกว่า น้องคิดดูสิว่าขนาดบางวันแบบ เราปวดแขนเราปวดขาใช่ป่ะแล้วเราก็ใช้ร่างกายของเราได้ไม่เต็มที่อ่ะเรายังเรายังรู้สึกเลยว่ามันอึดอัดอ่ะแล้วถ้าคนที่ร่างกายของเขาแบบเอออาจจะไม่สมบูรณ์พร้อมเหมือนกับคนปกติอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะการที่แบบเราผลิตพวก แขนเทียมขาเทียมอะไรพวกเนี้ยมันก็จะช่วยเขาได้มากนะครับเนาะเวลานั้น ถ้าสมมุติแบบน้องกินพวกเอ่อน้ำอัดลมอะไรเงี้ยมันจะมีที่เปิดฝาใช่ป่ะเออเขาเรียกอะไรอ่ะไอตัวฝาเปิดกระป๋องอ่ะไอตรงนั้นอ่ะเออเขาก็จะให้เอาไปบริจาคเพื่อที่เขาจะเอาพวกเอ่ออลูมิเนียมตรงเนี้ยนะครับพวกโลหะตรงเนี้ยไปเป็นวัตถุดิบนะฮะในการผลิตพวกแขนเทียมขาเทียมต่อไปอะไรเงี้ยพี่ก็อันนี้พี่ก็แนะนำนะอยากเชียร์เลยแหละอยากเชียร์ให้ให้ทุกคนบริจาคเพราะว่ามันก็เป็นการทำไมอ่ะเขาเรียกว่าเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับคนในสังคมของเรานะครับแล้วก็เป็นบุญกุศลนะพี่ว่านะครับแล้วก็ ไม่รู้สิเวลาพี่เห็นแบบอย่างอย่างพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ที่จะจะทำบุญกับ โรงพยาบาลค่อนข้างบ่อยนะฮะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าแบบมันทำบุญเสร็จปุ๊บเนี่ยแบบ เหมือนกับเราได้ให้คุณภาพชีวิตที่ดีกับคนอื่นเราได้ให้ลมหายใจเราได้ให้รอยยิ้มกับคนอื่นจริงๆเนี่ยพอแบบทำรู้สึกมีความสุขเคยเคยรวบรวมเอาพวกเอ่อที่ไอไอฝาเปิดกระป๋องอะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยนะครับไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลแล้วก็เขาก็เอาไปทำขาเทียมอะไรเงี้ยพอเวลาไปโรงพยาบาลแล้วเห็นคนใส่ขาเทียมคนใส่แขนเทียมแล้วแบบเขาสามารถเดินได้เขามีชีวิตได้ใกล้เคียงกับคนปกติแล้วที่สำคัญคือพี่เคยเห็นคนที่เขาใส่ขาเทียมคือแบบ เขาออกไปช่วยคนอื่นอ่ะคือพี่เคยไปไปแพ็คไอ้ถุงยางชีพเวลามีน้ำท่วมใช่ป่ะแบบเป็นจิตอาสาเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็เห็นคนที่เขาแบบ ขาขาพิการนะครับน้องเขาก็ใส่ขาเทียมแล้วเขาก็เดินมาแล้วเขาก็มานั่งที่เก้าอี้แล้วเขาก็แพ็คถุงยางชีพคือพี่รู้สึกว่า เออเนี่ยคนที่สร้างขาเทียมอ่ะคุณทำบุญมากคนที่ทำอวัยวะเทียมคุณทำบุญมากเลยเพราะว่าคุณสามารถที่จะทำให้คนอ่ะออกมามีชีวิตที่ดีเป็นชีวิตที่เป็นปกติแล้วก็เขาก็สามารถจะเอาชีวิตที่ใกล้เคียงปกติของเขานั้นอ่ะมาสร้างพลังบวกมาให้ต่อกับคนในสังคมได้ต่อไปพี่ว่าเรื่องเรื่องไม่รู้นะนี่ส่วนตัวนะปลื้มใจอ่ะเป็นภาพที่แบบ คือตอนแรกเราก็แบบเอ๊ะอะไรวะแบบให้บริจาคที่เปิดกระป๋องอะไรเงี้ยบริจาคทำไมวะ นึกออกไหมดึงปึ๊กขึ้นมาแล้วก็แบบให้บริจาคพี่ก็แบบเฮ้ยมันจะเอาไปทำอะไรได้เยอะแยะนักหนาวะอะไรเงี้ยโอ้แต่พอแบบไปเห็นว่าเขาทำอวัยวะเทียมจริงๆแล้วก็เห็นคนที่ใส่อวัยวะเทียมจริงๆมา มานั่งแพ็คถุงอย่างที่อยู่ข้างเราไม่รู้นะนี่แชร์ประสบการณ์ให้ฟังพี่แบบส่วนตัวคือรู้สึกแบบเห็นแล้วมัน มันอิ่มใจอ่ะมันมันประทับใจมันบอกไม่ถูกนะฮะ ยี่สิบครับมาข้อความต่อไปนี้ควรเป็นส่วนใดของเรียงความเรื่องการมีภาวะผู้นำนะฮะเรียงความเรื่องการมีภาวะผู้นำอ่ะอย่างที่เคยบอกว่าเรียงความหลักๆมันมีสามส่วนใช่ไหมมีส่วนความนำใช่ไหมครับมีส่วนตัวเรื่องแล้วก็มีส่วนของความลงท้ายหรือว่าสรุปใช่ป่ะ นะฮะอ่ะดูตรงนี้เลยครับมันมี keyword บอกอยู่ว่าผู้นำในยุคปัจจุบันจะต้องมีคุณสมบัติหลายประการดังที่กล่าวมาข้างต้นแปลว่ามันต้องมี paragraph หรือมันต้องมีย่อหน้ามาก่อนหน้านั้น ไอ้นี่ไม่ใช่ย่อหน้าแรกแน่ๆไม่ใช่ intro แน่ๆจึงตอบความนำไม่ได้ และที่สำคัญคืออย่างที่พี่เคยบอกว่าส่วนขยายอ่ะมันมีแค่ส่วนขยายตัวเรื่องเท่านั้น หรือส่วนขยายเนื้อเรื่องเท่านั้น ถูกป่ะ เพราะว่าคำนำกับสรุปอ่ะ มันคือ intro กับบทส่งท้ายเพราะฉะนั้นทำไม มันมีแค่ย่อหน้าเดียวก็พอ ใครก็จะไป intro อะไรกันเยอะแยะ ถูกไหมฮะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเนาะมันมันไม่ควรจะมีส่วนขยายเอ่อคำเอ่อคำนำอะไรอย่างนี้อีกแล้ว นะครับ ทีนี้ดังที่กล่าวมาข้างต้น ซึ่งจะเห็นได้ว่าต้องมาจากความตั้งใจจีนแสดงศักยภาพของตัวเองปรับระบบความคิดบางอย่างกล้าที่จะเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่า และนำไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะฮะเนาะไปไปสร้างสิ่งที่ดีขึ้นในอนาคตนะครับ ซึ่งตรงนี้มันต้องเป็นอะไร ตรงนี้มันต้องมันไม่ใช่ตัวเรื่องแล้วเปล่า เพราะว่าเขามีการขมวดแล้วว่าดังที่กล่าวมาข้างต้นแปลว่ามันน่าจะมีการกล่าวมาละข้อหนึ่งอย่างนี้ข้อสองอย่างนี้ข้อสามอย่างนี้แล้วก็ทำไมมารวมกันเป็นอีดังที่กล่าวมาข้างต้นถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบตัวเรื่องก็ไม่เหมาะสมอีกนะครับ จึงตอบข้อ ห้า ครับคือความลงท้ายนะครับ ส่วนโครงเรื่องอย่างที่พี่บอกแหละนะโครงเรื่องมักจะไม่ใช่คำตอบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าโครงเรื่องมันคือการที่มันคือเมื่อกี้คำว่าอะไรเราเจอพอดีคำว่า plot ถูกไหมก็คือการที่เราเอากระดาษมาแล้วก็มานั่ง list ว่าเอ้ยมันมีเรื่องนี้แล้วเรื่องนี้มันยังมีประเด็นนี้ประเด็นนี้ประเด็นนี้จะเชื่อมโยงมาที่ประเด็นนี้ แล้วจะส่งผลให้ต่อไปสู่ประเด็นนี้แยกย่อยเป็นประเด็นนี้อย่างเงี้ยคือโครงเรื่อง นะครับเนาะซึ่งมันไม่มันจะไม่มาเป็น paragraph แบบนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ ยี่สิบ ตอบข้อ ห้า นะฮะเรียงความนี่ก็ออกทุกปีนะน้อง โอเคป่ะนะครับ ปี หกสอง เนี่ยคือพี่พี่เชื่อว่าถ้าน้องเรียนข้อสอบวิชาสามัญนะฮะอยู่ในอยู่ในคอร์สไอไอตัวไอตะลุยโจทย์วิชาสามัญเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องเรียนวิชาสามัญมาตั้งแต่ปีแรก น้องจะเห็นว่าแนวข้อสอบเป็นไงฮะ หก เจ็ด แปด ปีย้อนหลังเนี่ยเป็นไงแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยเนาะอาจจะมีเปลี่ยน in details นิดหน่อยก็เปลี่ยนในพวกรายละเอียดจุกจิกบางอย่างบ้างนะครับ แต่ว่าลงท้ายแล้ว